เจ้ามังกรเงินนะครับ ตัวนี้เป็นลูกแม่แม่แม่ไหนครับ
ลูกแม่มากฮะ
แม่บุญมา
มามาผสมกับ เงินอุทัย
ครับ
ครับก็ตั้งชื่อมังกรเงิน
มังกรเงิน
ครับ
เป็นลูกชายเงินอุทัย
มังกรเงิน ครับ
เป็นน้อง
เป็นน้องลุงเพชรฮะ
ลุงเพชร แม่เดียวกัน
ครับน้องบุญมีน้องลุงเพชรเนี่ย
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับยาควายตาพระรามนะครับบำรุงสุขภาพควายให้แข็งแรงนะครับเจริญอาหารนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผมยาประสานน้ำนมตาพระรามนะครับบำรุงควายคลอดลูกใหม่นะครับควายน้ำนมบูดีนะครับยาควายตาพระรามซอยได้นะครับสนใจสั่งซื้อนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า สาม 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 สาม
ปฏิโคน
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่บ้านติ๊กควายไทยนะครับผม พี่น้อง ที่ติดตามลุงติ๊กอยู่นะครับก็ น่าจะได้ชมลุงเพชรนะครับหลายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาชมน้องชายลุงเพชรกัน
ครับมังกรเงิน
นะครับผม เจ้ามังกรเงินนะครับ ตัวนี้เป็นลูกแม่แม่แม่ไหนครับ
ลูกแม่มากฮะ
แม่บุญมา
มามาผสมกับ เงินอุทัย
ครับ
ครับก็ตั้งชื่อมังกรเงิน
มังกรเงิน
ครับ
เป็นลูกชายเงินอุทัย
มังกรเงิน ครับ
เป็นน้อง
เป็นน้องลุงเพชรฮะ
ลุงเพชร แม่เดียวกัน
ครับน้องบุญมีน้องลุงเพชรเนี่ยแม่เดียวกันหงฟ้าเนี่ยฮะใช่
ครับ อืมนี่ครับ
ก่อนเงินเนี่ย
อายุตอนนี้
อายุก็ปีใหม่นี่ก็สามขวบแล้ว
ปีใหม่นี้ครบสามขวบ
ครับ
นะครับ จุดเด่นของ มังกรเงินนะครับที่เห็นเด่นชัดนี่คืออะไรครับลุงติ๊ก
ก็ เขาใหญ่ตีนตีนขาเขาใหญ่โครงสร้างดี
ครับ
ตีนกะลาเหมือนกันนะครับถ้าตาเดียวก็ลุงเพชรแล้ว
ถ้าเทียบกับลุงเพชรตอนอายุประมาณเกือบสามปีนี่เป็นไงบ้างครับ
อันนี้อย่างก็จะจะสูงกว่าหน่อยหนึ่ง
สูงกว่าลุงเพชรอีก
ครับ
ในอายุเท่ากัน
จะสูงกว่าแต่ลุงเพชรจะหนากว่า
อ๋อจะดีคนละอย่าง
ครับ ครับแต่
แต่หน้าตา
หน้าตานี่หล่อกว่ามั้งฮะ เพราะว่าเขาหน้ายาว
<laughs> หน้ายาว
อ่าหน้าจะคมกว่า
ได้สายเงินอุทัยมา
ครับหน้าจะคมกว่า
แข้งขาก็ใหญ่เหมือนกัน
ครับจะผิวบางกว่าลุงเพชร
อืม
ธรรมดาถ้าไม่เปื้อนโคลนก็จะผิวนวลสวยนิ่มเลย
โอ้ครับ
ผิวบาง
เจ้ามังกรเงินนะครับตอนนี้น้องแบงค์นะครับอยู่กับน้องแบงค์น้องแบงค์หมุนด้านข้างนะครับดูลำตัวนะครับ
มังกรเงิน เขายังสร้างโครงสร้างอยู่สูงอยู่
ครับแข้งขาใหญ่มากนะครับ
ยังไม่ขยาย
นี่นะครับ ควายนะครับอายุประมาณ
มังกรเงินหน้าตั้งดี
เกือบสามปี
จับแล้วตั้งเลย
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
นี่น้อง
อยู่มาเนี่ย
น้องชายนะครับ แม่เดียวกันกับลุงเพชรนะครับตัวนี้ โครงสร้างเนาะลุงติ๊กเนาะ
นะโครงสร้าง
โครงสร้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในคอกเดียวในฝูงเดียวกับลุงเพชรอยู่นะครับ เขาไม่แกล้งกันใช่ไหมครับลุงติ๊ก
ไม่แกล้งฮะไม่แกล้ง
ยังอยู่ด้วยกัน
เพราะลุงเพชร แต่อนาคตเราก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ตอนนี้เขาไม่ทำไมตายไม่ทำไม
<laughs> แต่ตอนนี้ก็ ถือว่ายังรักกันดีนะครับพี่กับน้อง
รักกันดี
นะครับ หล่อมากนะครับเจ้ามังกรเงินนะครับ ปีใหม่นะครับช่วงปีใหม่นะครับ จะครบ
เดี๋ยว
สามปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สูงใหญ่นะครับสูงใหญ่
เดี๋ยว
ตามแบบฉบับบ้านติ๊กควายไทยเลยนะครับ
ไปไป ไปงวดนะนี่ เงินเงินไป
เบียดเข้าไปในกองไม้ ปกติลุงติ๊กก็จะเข้าคอกประมาณนี้ช่วงห้าหกโมง นะครับ พอดีวันนี้มาส่งลุงติ๊กนะครับมีโอกาสได้ชม เจ้ามังกรนะครับมังกรเงิน ด้านท้ายเขาเป็นไงบ้างครับลุงติ๊กตัวนี้
อะไรฮะ
ด้านหลังด้านท้ายเขาเป็นไงบ้าง
อ๋อท้ายเขาก็เต็มดีฮะท้ายเต็มดีคล้ายๆพวกเงินอุทัยนะฮะคล้ายๆพ่อเขาเพราะว่าตอนนี้ควายเรายังขยายโครงสร้างอยู่
ครับ กำลังสร้างโครงสร้าง
ยังยังแรงไม่ค่อยดี
นะครับเพราะว่าเป็นควาย
ครับ ยังยังเล่นสูงอยู่
ลุงติ๊กไม่ได้ขุนอะไรเลยนะครับครับ
ครับยังโกเก่งอยู่
ช่วงลุงเพชรเขา โตโตเลยนี่เขาไปโตจริงๆช่วงอายุเท่าไหร่ครับลุงติ๊ก
ก็ช่วง ช่วงโตเลยนี่ก็ขั้นสองสามขวบเนี่ย
ประมาณสามปี
เริ่ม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 มาแต่ละอย่างนะฮะ
เริ่มเห็น ครับ
ครับแต่สามขวบสองขวบนี่ยังแรงไม่ค่อยดีแล้วหัวโต พุงป่องอะไรเงี้ยแล้วสั้นๆนะฮะแต่พอได้อายุห้าปีสี่ปีห้าปีนี่เขามาเลยฮะเริ่มขยาวเริ่ม
อืม
มาหมดแล้วฮะ
ก็ประมาณฟันคู่หนึ่งเต็มๆ
ครับ พูดเต็มๆ
ฟันคู่หนึ่งสองคู่
ครับ
ก็จะเริ่มสร้าง เนื้อตัวเขามา
ครับห้าห้าปีหกปีนี่สวยเลยฮะ
ตอนเด็กนี่คือเขา
เขาเขาใหญ่เขาใหญ่หัวโตแต่ตัวก็แล้วสั้นๆนะตัวก็ไม่โอเคเท่าไหร่
เขาใหญ่แข้งขา อ๋อ เป็นพุงหน่อย
แต่พอได้อายุมาหมดเลย ครับมันจะเต็มมาหมดเลยยาวได้หมด
อ๋อครับ เผื่อใคร
ตอนนี้ก็เริ่มขยายขึ้น
ครับ เผื่อใครไปเจอลูกลุงเพชรนะครับที่เป็นทรงนี้คือใจเย็น ใช่ไหมครับลุงติ๊ก
เดี๋ยวเขาจะสร้างโครงก่อนฮะเหมือนเราสร้างบ้านนะ
เอ อครับ
สร้างโครงก่อน
ต้องสร้างโครงก่อนนะครับ
ก่อนจะ
เดี๋ยวน้องแบงค์หมุนมาฝั่งนี้ครับผม โอเคนะครับอยู่ที่โล่งๆให้พี่น้องได้ชมกันเลย
พอเราเป็นควายไร่ทุ่งก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเท่าไหร่ที่ควร
ครับแต่นี่ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับหล่อมากด้วยนะครับตัวนี้
หน้ายาว
หน้าสวยหน้าหล่อนะครับ
กระโหลกใหญ่ แต่กระโหลกใหญ่นี่ต้องใหญ่แน่เลยครับเพราะว่าธรรมชาติเขาจะสร้างมาสมส่วนครับ
ครับ
พอเต็มอายุแล้วจะสมส่วนเลย
อืม
กระโหลกใหญ่ๆเขาใหญ่เงี้ยครับ
ครับ ทีเด็ดอีกหนึ่งตัวนะครับ ใน ฟาร์มลุงติ๊กนะครับ เจ้ามังกรเงินนะครับ ตัวนี้ฝาก พี่น้องติดตามนะครับ บ้านติ๊กควายไทยนะครับ นอกจากรุ่งเพชรแล้วนะครับ แม่พันธุ์สวยๆแล้วนะครับ ที่นี่ยังมีพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวนะครับ ตัวนี้ ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มลุงติ๊กนี่ปกติช่วงเวลาไหนครับลุงติ๊ก
ก็จะสะดวกก็ตอนห้าโมงเช้าไปถึงสามโมงเย็นนะครับ เพราะว่าเราควายเราจะพักผ่อนอยู่ร่มเราก็จะได้ดูใกล้ๆครับ
ควายก็จะนอน ครับ
เพราะว่าเราระบบไล่ควายไล่ทุ่งนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
พี่น้องครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ
ครับ
ทุกวันนะครับแต่ว่าเวลาก็ประมาณนี้
ทุกวันครับทุกวันครับ ครับ
ประมาณช่วง ช่วงเพล
ช่วงเพลช่วงเพลไปยันสามโมงเย็น
ครับ เขาก็จะนอนตามร่มไม้
สามโมงเย็นเราก็จะปล่อยไล่ทุ่งแล้ว
ครับ
ครับเพราะเราเป็นควายไล่ทุ่งอยู่
ครับ
เราปล่อยไปเลี้ยงไปนอนเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม วันนี้ก็
ขาใหญ่
ขอบคุณลุงติ๊กนะครับที่พาชมเจ้ามังกรเงินนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ในหอยร้อยล้านในหอยร้อยล้าน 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 ในหอยร้อยล้านในหอยร้อยล้าน